กลุ่มที่สองค่ะเป็นยาแก้ปวดเกร็งในช่องท้องนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้เราหายปวดแล้วก็มีชีวิตอยู่ได้ ถ้าเราปวดท้องไปโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็มักจะฉีดยาตัวนี้ให้ แล้วก็มักจะให้เป็นยาเม็ดกลับมากินที่บ้านด้วย วันหนึ่งกินได้ไม่เกินแปดเม็ดนะคะ กลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มต้านการอาเจียนค่ะ จะเห็นได้ว่าหลายๆคนอาเจียนค่อนข้างมากเลยปวดท้องมากแล้วยังอาเจียนมากอีก ปกติค่ะ ถ้ากินยาเข้าไปแล้วค่ะ แล้วอาเจียนยาออกมาแนะนำว่าแกะเม็ดใหม่กินเลยนะคะ อย่ารอเวลานะคะ ถ้าเห็นเลยว่ามันอ้วกออกมาแล้วมีมียาเม็ดยาออกมาเป็นเม็ดเม็ดอยู่ยังไม่ทันดูดซึมอะค่ะ ก็ให้แกะเม็ดใหม่แล้วกินยาเลยนะคะ ต่อไปกลุ่มยาเคลือบกระเพาะค่ะ ยาเหล่านี้ก็จะช่วยเคลือบกระเพาะอาหารนะคะ เวลาที่เราทานอาหารแล้วรู้สึกแสบแน่นท้องนะคะพวกนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกสบายท้องขึ้นนะ ก็คือให้กินหลังอาหารเวลาที่รู้สึกแน่น ๆนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่ามีลมมีแก๊สในกระเพาะอาหารมากก็สามารถกินยาขับลมได้ ทีนี้สมุนไพรที่ช่วยได้มากนะคะ ก็คือขมิ้นชันกับสลายสไปรูเลน่าสองตัวนี้ค่ะมีฤทธิ์ในแง่ของการสมานแผลในกระเพาะ